สวัสดีจ้า วิถีกะเทยแก่จ้ะ กลับมาสู่อีกหนึ่งคอนเซปต์ของเรานะคะ ที่ฮอตฮิตกันมากนะคะ นั่นคือเดินเล่นริมน้ำนะคะ
เจ้าเจ้าท่า
เออ นะคะ กลับกลับมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีน้องๆบางคนเรียกร้องมานะคะ บอกว่าพี่เอส ทำซีรีส์นี้กลับเอากลับมาใหม่ได้ไหม ความจริงไม่ได้หยุดทำนะ ค้างๆไว้เฉยๆนะคะ แต่แบบบางทีเราก็แบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันเพลินอะไรอย่างนี้ นะคะอ่ะวันนี้เรากลับมาทำอันนี้ดีกว่านะคะ เดินเล่นริมน้ำเดี๋ยวนี้เราจะไป จากท่าช้างนะคะ เราจะเดินกันไปแล้วก็เล่าเรื่องกันไปนะคะ จนถึงท่าพระจันทร์ นะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะท่าช้างนะคะ เอ๊ะท่าช้างมันก็จะตรงข้ามกับวัดระฆังเนาะ นะคะ เราก็เราเคยทำซีรีส์นี้มาแล้วนะคะ ก็คือเดินเล่นจากฝั่งนู้นนะคะ จากฝั่งท่าเรือศิริราชแล้วก็เดินไปจนนู่น <laughs> เดินยาวมากนะคะ แต่ก่อนตอนนั้น นะคะ ท่าช้าง มันตามชื่อนะคะลูก หนูไม่ต้องตกใจนะคะ ท่าช้างมาจากไหน นะคะ ท่าช้างก็มาจากช้างนี่แหละนะคะ ไม่ต้องตกใจแบบเอ้ยท่าช้างมาจากไหนคะพี่นะคะ ท่าช้างก็มาจากช้างนี่แหละ นะคะ ก็คือตรงนั้นเป็นวังหลวงเนาะ พระบรมมหาราชวังนะคะ สมัยโบราณเขาเลี้ยงช้าง ก็เอาช้างมาลงอาบน้ำที่นี่ก็เรียกท่าช้าง
ท่าช้างวังหลวง
อ่า ท่าช้างวังหลวง คือสมัยก่อนช้างเป็นสิ่งปกตินะคะ ใช้เดินทางใช้อะไรอย่างนี้นะคะ บ้านบ้านคฤหบดี บ้านคนรวยหน่อยเขาก็จะเลี้ยงช้างไว้ นะคะ เพื่อใช้ในการเดินทาง ตอนนี้ท่าช้างก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ แต่ก่อนมันเป็นท่าไม้ๆสมัยฉันเด็กๆนะคะ ทีนี้ก็เป็นท่าแบบ ดูโอเคเลยล่ะ สมบูรณ์นะคะ ติดกันตรงท่าช้างนะคะ ก็คือที่เราเคยมาเมื่อไม่นานมานี้ก็คือ ท่าพิพิธภัณฑ์นะคะ ในส่วนท่าช้างวังหลวง เป็น community mall เล็ก
ข้างในอ่ะใช่ไหมช้างอะตัวเบลอ
ๆใช่ มันเป็น community mall เล็กๆนะคะลูก ก็คือเป็นที่ขายของเล็กๆ มีของกินอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ในนี้ด้วย ตรงท่าพิพิธภัณฑ์ตอนนี้มีนิทรรศการชุดใหม่นะคะก็คือไทโนซอร์ นะคะ เอ๊ะ อันนี้ไม่ได้ช้างแบบนี้นะคือช้างโบราณนะ <laughs> ช้างยุคโบราณนะคะ มันมีแหล่งที่เจออยู่นะซึ่งไทโนซอร์ก็คือไดโนเสาร์ที่เจอในประเทศไทยนะคะ เราจะคุ้นกันแค่สองชื่อเนาะ นะคะสยามไทโนซอรัส ซิลินทอนเน่ นะคะกับภูเวียงโกซอรัส <laughs> นะคะ เพราะว่าเวลามันเวลาเราเจอจริงๆไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่เราคุ้นเราก็จะคุ้นแค่นั้นแต่ความจริงมันมีเยอะกว่านั้นมากนะเธอที่เราเจอกันจริงๆนะคะ ขอโทษนะคะคุณผู้ชม เราตัดสินใจเราไม่เข้าไปดูดีกว่านะ ฝั่งตรงข้ามท่าช้างวังหลวงนะคะก็คือมหาวิทยาลัยศิลปากรเนาะนะคะ
กับวัดมหาธาตุ
ใครเคยเข้าไปข้างในบ้าง แต่วันนี้ฉันไม่เข้านะฉันบอกก่อนฉันเคยเข้าไปข้างในมาแล้ว นะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรก็คือ งานศิลป์โดยสมบูรณ์แบบนะเธอสวยมากที่เธอเห็นตรงนี้นี่ตึกเหลืองอันนี้นะ
เป็นวังท่าพระเดิมใช่ไหม
อ่าเป็นวังท่าพระเดิมนะคะ แล้วมันสวยมากจริงเธอ มันสวยมากนะคะ ตรามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะก็เป็น องค์พระพิฆเนศเนาะ นะคะเป็น ตราประจำพระพิฆเนศแล้วก็เป็น ตราสัญลักษณ์ ของหลายๆเลยเช่นกรมศิลปากรนะคะสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ นะคะก็เป็นรูปพระพิฆเนศเหมือนกัน อ่ะก่อนจะเดินไปไกลกว่านี้เดี๋ยวฉันขอเล่าเรื่องแป๊บหนึ่ง อ่ะตรงนี้ก็ได้ นะคะ เอ่อ หลายๆคนเห็นแบบพวกที่สอนศิลปะนะคะอะไรอย่างเงี้ยเอาพระพิฆเนศมาเป็นสัญลักษณ์เนาะนะคะแต่ตามหลักศาสนาแล้วตามตามหลักของพราหมณ์ฮินดูแล้วพระพิฆเนศไม่ใช่เทพแห่งศิลปะนะจ๊ะ ไม่ใช่พระพระพิฆเนศไม่ได้เป็นเทพแห่งศิลปะวิทยาการนะคะอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะถึงจะมีพระพิฆเนศปางที่ ท่านเอ่อหักงาออกมาแล้วก็ใช้เจียนหนังสือเขียนหนังสือ นะคะหรือว่าปีพระพิฆเนศปางรำ นะคะแต่ถ้าตามหลักความเป็นจริงแล้วพระพิเอ่อเทพที่เป็นเทพเทพแห่งศิลปะวิทยาการคือพระสุรัสวดี นะคะ มเหสีของพระพรหมนี่แหละนะคะ พระสุรัสวดีทรงนกยูงนะคะ ประเทศไทยเคยมีรางวัลรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลตุ๊กตาทอง หรือรางวัลพระสุรัสวดีนะคะให้กับเป็นรางวัลที่ให้กับ รายละครอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนอะไร
เอออะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือเทพแห่งศิลปะ นะคะแต่เราเอาพระพิฆเนศมาใช้ นะคะในเรื่องของศิลปะวิทยาการนะคะก็ตอน ที่ รัชกาลรัชกาลที่หกก็คือเหมือนกับ เหมือนกับการบูชาทั่วไปที่ตามหลักศาสนาพราหมณ์ฮินดูเราบูชาพระพิฆเนศก่อนเพื่อขจัด สิ่งที่เป็นอุปสรรคทางปวงเพราะว่าพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จใช่ปะ ก็เอาไว้ขจัดอุปสรรคต่างๆก็อันนี้ก็คือเช่นเดียวกันพอเราพระองค์ท่านจะทรงเล่นละครเวทีพระองค์ท่านก็บูชาพระพิฆเนศก่อน นะคะมันก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมว่า มีต้องมีการบูชาพระพิฆเนศแล้วก็เรามันก็เลยเหมือนแบบนับถือต่อๆกันมาว่าเอาพระพิฆเนศมาเป็นสัญลักษณ์ของ ศิลปมหาลัยศิลปะก็อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับศิลปะไปเลยนะคะ ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวจะงง ถัดมาเรามาบ่อยแล้วนะคะท่ามหาราชนะคะเรามาหาของกินกันบ่อยมาก
ระวังรถเธอ
เรามาบ่อยมากนะคะท่ามหาราช ท่ามหาราชแต่เดิมก็เป็นท่าแบบไอ้นั่นเหมือนกันนะเป็นท่าไม้แล้วก็ตอนหลังปรับเปลี่ยน นะคะก็กลายมาเป็น community mall เหมือนกัน นะคะ แต่ก่อนเรามาเดินแถวนี้เรามากินบ่อยมากนะคะ เรามากินข้าวที่นี่กันบ่อยมาก
โดยเฉพาะข้าวซอยรสนิยมหรืออะไรข้าวซอย ข้าวซอย เอส เอ็ม พี
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นต้น
รสนิยม วันหลังจะต้องมากินเสวยแล้ว แต่ก่อนเสวยเปิดอยู่แถวบ้านฉันนะ ตรง River City นะคะมีร้านเสวย อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะอยากได้รูปสวยๆก็ ไปบริเวณที่ถ่ายรูปสุดฮิตนะคะ ด้านบนนะคะ จะมีตรงนี้ด้านบน ที่ถ่ายรูปสุดฮิตมาก แล้ววิวสวยมากจริงเธอ ถ่ายไปแล้วมันมองเห็นแบบโรงพยาบาลศิริราชฝั่งโน้นได้สบายสบายเลย นี่คือร้านโปรดของเราสองคนนะคะ รสนิยม
แต่ไม่ได้เป็นร้านเน้นเป็นกินใช่ไหมคิดอะไรไม่ออกกิน
กินรสนิยมไปก่อน
ข้าวซอย
<laughs> หาหาอะไรกินไม่ได้ก็รสนิยม นะคะ ฝั่งนี้เป็นเรือข้ามฟากนะคะ จะไปวังหลัง นะคะไปศิริราช แล้วก็ที่สุดฮิตอีกที่หนึ่งที่แบบหลายๆคนจะคุ้นกันดีเวลา ถ้าจะเดินจากท่าช้างไปนะคะ ก็คือตลาดพระเครื่อง ตลาดพระนี่แหละ ฉันก็ลืมไปเลยว่าต้องผ่าน ฉันกะว่าเจ้าของพ่อมาซะหน่อย จริงๆป้าสายดูพระไม่เป็น เราไม่รู้หรอกว่าแบบ คือดูพุทธศิลป์นะพอรู้เรื่อง เพราะว่าเรียนศิลปะเรียนไม่ใช่เรียนศิลปะเรียนประวัติศาสตร์มา มันก็จะพอดูรู้ว่าอันไหนแบบยุคไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าแบบของแท้ของจริงมันเป็นยังไงเราดูไม่รู้
หมด ที่สองเนาะ
อยากได้เป็นพระห้อยคอ แต่เดี๋ยวเข้าวัดดีกว่าเนาะ ไปเช่าจากในวัดดีกว่า ไปเช่าบูชาจากในวัดดีกว่า ตรงข้ามตลาดวัดตรงข้ามท่ามหาราชนะคะ ก็แน่นอนนะคะ เป็นวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะ ไปตามดูคลิปเก่าๆเองนะเธอ ว่า มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะคะ ไปย้อนดูคลิปเก่าๆกันเอาเอง มันก็เลยกลายเป็น แหล่งกำเนิดแบบตลาดพระอย่างนี้เนาะ นะคะ แล้วก็เกิดบุคคลในตำนานหลายๆคนนะคะ อย่างคุณบอยท่าพระจันทร์นะคะเซียนดูพระ
เปลี่ยนกระเพาะปลา
<laughs> นะคะ อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ก็มาจากแถวนี้ทั้งนั้นนะคะ มันไม่ได้มีแค่ตรงนู้นนะเธอแต่มันใหญ่มากนะคือคือ บุกรุกข้างในได้เยอะเลย ฉันเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีหลายคนถามฉันแน่ว่าทำไมเวลาเรา ซื้อพระเราไม่บอกว่าซื้อพระ
เขาให้บอกว่าอะไรอ่ะ
เราจะบอกว่าเราเช่าบูชาพระมา อ่ะ
เอออันนี้ไม่รู้อ่ะ
เราไม่ค่อยใช้คำว่าซื้อพระเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมรับเช่าพระเห็นไหม
รับเช่าพระ
เห็นไหมเราไม่เราไม่ใช่ คือ ฉันคิดว่ามันเป็นแบบเหมือนเหมือนแบบ กุศโลบายนิดนึงอ่ะกูไม่ได้ซื้อขายนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเออเอาไปไว้บูชาเอาไปไว้บูชาแต่จ่ายเงินอะไรเงี้ย การใช้คำว่าแบบ ซื้อพระอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบ ดูเป็นแบบค้าขายเกินไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้คิดเอง อาจจะดูเหมือนแบบว่า ไม่ได้มีความศรัทธาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ในความคิดของเรานะอันนี้อันนี้อันนี้เราไม่รู้นะเราคิดว่า
เหมือนเหมือนใช้คำแก้เคล็ดอะ
เอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนใช้คำแบบ
จากสักถูกไหม
นะเราคิดแบบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ปะเธอมันผ่านพอดี อันนี้ร้านโปรดดิฉันเองมาถึงท่าพระจันทร์แล้วนะคะอันนี้ร้านโปรดดิฉันเอง นะคะร้านอร่อย เขาขายขนมปังกรอบขนมปังกระเทียมอ่ะเธอ มีขนมปังเนยด้วย
อ๋อค่ะ
มีขนมปังกระเทียมกับขนมปังเนย แถวนี้ของอร่อยเยอะมากนะเธอฉันบอกเลยว่าท่าพระจันทร์เป็นหนึ่งในแบบหนึ่งแหล่งร้านอร่อย <laughs> มันคือหนึ่งแหล่งแบบร้านอร่อยเลยหลายๆร้านอยู่ที่นี่นะคะ
แต่ร้านหนังสือในในตำนานไปแล้ว
ร้าน ร้านอะไรนะ
ร้านนายอินท่าพระจันทร์
อ๋อนายอินทาพระจันทร์
ไปละ
แต่ก่อนมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านหนึ่งด้วยเดี๋ยวนี้ก็ไปละมั้ง อยู่ใช่ไหมคะ
กินไหม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไงเธอตอนนี้มันกินไม่ได้แล้วแต่ก่อนกินได้แต่ก่อนยังไม่ได้นั่นพระแม่กวนอิมก็ มาแอบมากินนะฮะ แต่ร้านคลาสสิกยังอยู่นะจ๊ะน้องท่าพระจันทร์ <laughs> คลาสสิกมากแล้วก็ยังอยู่ยงคงกระพัน ยังอยู่นะเธอเขายังไม่ได้ปิดนะ
ร้านน้อง
ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะแต่ความจริงแล้วมันเป็นร้านขายซีดีเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนตัวเองนิดนึงนะคะก็เนื่องจาก เอาตรงๆปะคนที่เริ่มมีเงินจะซื้ออะมันคือคนในยุคฉัน แผ่นเสียงแผ่นหนึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ถูกๆนะเธอ เนี่ยหรืออย่างเครื่องเล่นอย่างเงี้ยพวกเนี้ย แต่ก่อนมันเป็นเครื่องเล่นโบราณใช่ไหมเดี๋ยวนี้เครื่องเล่นแผ่นเสียงมันเป็นแบบนี้ เป็นแบบยุคสมัยใหม่แล้ว ที่ไม่ได้มีเป็นแบบลำโพงยืดออกมาอย่างนี้
ออกไปอ่ะ
นะคะ มันก็เลยราคาสูง อีแผ่นไวนิลจริงๆก็ราคาสูง นะคะ พอแผ่นไวนิลมันราคาสูงอะคนที่พอจะมีเงิน ซื้อได้อะก็คือคนที่โตมากับเขาก็คือคนรุ่นเรานี่แหละ <laughs> คนที่เริ่มจากการฟังแผ่นเสียงกลมๆแล้วก็เริ่มมาฟังเทปฟังซีดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราพูดเราพูดจริงๆนะ คุณภาพเสียงนะ ยังไงก็ไม่สู้แผ่นเสียงที่เป็นไวนิลนะ แปลกปะ แปลกปะสิ่งที่มันเสียง่ายที่สุด แผ่นไวนิลอะคือถ้าเธอมันเป็นรอยนิดนึงนะ ก็คือมันเสียนะ เท่ากับ
บอบบาง
เออ เท่ากับเธอจะฟังมันไม่ได้เลยนะ แต่ในขณะเดียวกันข้อเสียมันขนาดนั้นนะ แต่มันกลับเป็นแผ่น ที่ มันเรารู้สึกเลยว่าแผ่นไวนิลเป็นแผ่นที่มีเสียงเพราะมากแบบ ไม่รู้จะด้วยเครื่องเล่นหรือด้วยตัวแผ่นเองนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ แต่มันเพราะมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินเล่นไปแล้วเราก็เล่าไปเรื่อยดีกว่า นะคะ เพราะว่าวันนี้เราที่เราตั้งใจทำก็คือจะทำจากท่าช้างเดินมาจากถึงท่าพระจันทร์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆที่เราเคยเข้าไปเที่ยวมานะคะ แล้วก็เอามาให้คุณดูแล้วนะคะ แล้วก็ มันนี้เหมือนตามรอยที่เที่ยวเดิมนิดนึง นะคะ มาอัปเดตให้คุณดูว่าตอนนี้มันไปกันถึงไหนแล้ว นะคะ เอ่อสถานที่ท่องเที่ยว นะคะ ไปดูละครเวทีคุณบอยบ่อยๆคุณบอยคุณบอยถกลเกียรติชอบพูดว่าละครเวทีจะอยู่ได้เมื่อมีคนดู นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวก็เหมือนกันนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวจะอยู่ได้เมื่อมันต้องมีการอัปเดตนะ
มันมีคนเที่ยว
ถ้ามัน ถ้าเธอไม่ไม่ lively เอาสถานที่ท่องเที่ยวก่อนอย่าเพิ่งไปพูดถึงคนเที่ยวเลย ถ้าสถานที่ท่องเที่ยวมันไม่ lively ก็คือมันไม่ได้มีชีวิตชีวา นะคะ ปล่อยให้ทิ้งร้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะร้างของมันอยู่อย่างนั้นแหละ นะคะ ก็ไม่มีคนเข้าไปเที่ยว นะคะ เพราะฉะนั้นสถานที่ท่องเที่ยวจะให้มีคนเข้าไปเที่ยวต้องอัปเดตตลอดนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรใหม่มาแล้ว เพราะฉันเชื่อว่ามันไม่มีใครจะเป็นเหมือนฉันทุกคนที่ไปเที่ยวสถานที่เดิมๆได้โดยไม่เบื่อ เราเป็นคนเรียนประวัติศาสตร์มาบางทีเราไปอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาเธอเรายังเบื่อเลยเนาะ นะคะ บางทีเรายังรู้สึกแบบว่า กูมาดูแบบ อะไรเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ยังรู้สึกเลยนะคะ คนที่เป็นแบบ ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์เหมือนเราอ่ะเขาก็ยังเขาก็จะต้องรู้สึกเบื่ออยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติ นะจ๊ะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมันมาเดินเที่ยวเล่นๆคุยกันนะคะ เดี๋ยววันเนี่ยวันไหนเรามีอะไรอย่างอื่นอีกเราจะมา เที่ยวเล่นกันอีกนะคะ วันนี้ไปละ ความจริงเราจะไปเราจะไปอัปเดตสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่ง นะคะ แต่ไม่ถ่ายให้ดูเพราะว่าความเป็นจริงเขาก็ไม่ให้ถ่ายอยู่แล้ว <laughs> ไปละค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ซียาจ้ะ